เดี๋ยวครับ
มาแค่นั้นสมมติเหรอ
ทรงวุฒิไปจอดอยู่ตึกพี่แมนนู่น
เหรอไม่เอามาจอดตรงนี้ละ
ผมบอกให้มา มากำลังมา
มาจ้ะ
มาแล้วครับ
แมนกินเหล้าอยู่เหรอ
น่าจะนะเมื่อวานโทรมาหาผมอยู่ว่า
แล้วไม่เก็บเขาเหรอ
ผมซื้อต่อ <laughs> แม็กได้ไหมบอกโอ้อันนี้รถตาพี่บอก
แมนเหรอ
ครับ ผมบอก
แกจะไปทำอะไร
แกจะไปใส่พ่วงซาเล้งไงบอก
เหรอ
เอพาน้องไปโรงพยาบาลเลยตอนแรกว่าจะมาแต่เช้าน้องเอารถไปชนเอาคลิกคลิกเอ
เหรอ
ไปชนท้ายเขา เจ็บ
แกไม่แวะกิน เหล้ากับแม่สักคืนสองคืนกัน
พี่แมนอยู่นี่เหรอพี่
เอออย่างนั้นนี่ไง
โอ้
ที่เช็ดให้แล้วนะยางมันรั่วอะไรไปทำเองได้ที่ตามไม่เห็นได้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยพี่
ฮะ
เดี๋ยวผมจะไปจัดการเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ทำเองเหรอ
ทำเองเดี๋ยวผมจะยกไปไว้บ้านน้องที่อยุธยาก่อน
เออค่อยๆทำไปแหละ นี่กุญแจนี่
โอเคครับ
ล็อกคออะไรได้ดีหมดเลย
แต่ถ้าเห็นเล่มเก็บไว้ผมหน่อยนะ
หายไปอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ถ้าขนของกลับบ้านเดี๋ยวก็เห็น นู่นแหละวันที่พี่
ไม่พี่ลื้อพี่ลื้อหมดแล้ว
ลืมมาเลยเหรอ
ใช่
อ้อมไปไหนวะ
ไม่มีนะเอาเปิดบอร์ดดูดิพี่หา
เสียดายแต่ว่าผมว่ามันต้อง
ตอนที่พี่ย้ายนี่มากับไอ้กิมอะไรอยู่ไอ้กิมอะไรไม่สมุดก็ไม่เป็นไรเราอยู่ที่ในป่าไม่เป็นไร
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวอาจจะเห็นนะพี่เผื่อเห็นเก็บไว้หน่อยนะ
เออถ้าเห็นพี่เก็บไว้ที่หาจนทั่วมาเลย
ครับ
ตอนที่ย้ายอะไรย้ายมาจากใหม่เนี่ย
สำเนามีเปล่าวะ ถ้ามีสำเนา สำเนาผมเคยถ่ายไว้อยู่นะ นี่ปะ เป็นชื่อตาเออนี่แหละสำเนา
เออสองนายถ่ายไว้เลยเนี่ย
ครับครับเออได้สิสำเนา
ไม่สบายเนี่ยเก็บไว้ดีๆนี่นี่ทั้งชีวิตเลยนี่
ใช่ใช่
ยังดีเนี่ยนี่
ถ้าไม่มีเล่มก็ยังมีนี่ได้อยู่
เออเออเก็บไว้ดีๆนะเอออยู่นี่อยู่
พอได้เป็นหลักฐาน
อ่ะ เก็บไว้ดีๆ สมมติมาสมมติกินเบียร์นั่นหรอ ก็แวะไปกึ๊บกันสักกึ๊บสองกึ๊บเลยดิ
เดี๋ยวเดินไปหาแกก่อน
เอารถจอดเอารถไปด้วยปะเอารถจอดนี่ก่อนเหรอ
เขียนไปด้วยไหม
ก็จอด
เอารถก็เริ่มไปนี่ก่อนก็ได้พี่
เออเดี๋ยวถ้ามาก็ยกไปเลยนะ
ครับ
อืม
พี่ไม่ไปด้วย
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่มีกิน กลับไปด้วยเหรอ
เอาไปจอด ไปจอดนู่นก่อน ไปจอดข้างรถมอเตอร์ไซค์ผมก่อน
เอาเรามอไซค์มาเหรอ
ใช่
ให้ส่งรถไปนั่น นี่นะ
เออเดี๋ยวผมจะไป ปลุกคืนชีพ ปลุกปลุกชีพรถปูใหม่ก่อน นี่ครับ
ครับ
รถ ตารถตา
พี่ไม่ได้ขี่ค่ะ
ไม่ได้เก
ทำไมไฟมันเป็นอย่างนี้ พี่แมนไม่อยากได้ขายพี่แมนไม่ใช่หนาว
โทรหาผมอยู่หมู่บ้านผมบอกโอ้รถคันแรกของผมเนี่ยรถตาซื้อให้สมัยผมเรียนมสาม
ผมก็บอกแกว่าแม็กไม่เห็นแล้วแม็กไปส่งที
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเกือบเหล้ากับเบียร์ก่อน
ไปแล้วเมื่อกี้นี่สองโบกกันดิ้งดิ้งอยู่นี่
บวกอะไรบวกสเลนะ
นั่งก่อนบ่ล่ะ
บ้าบ้าบ้า
แล้วไปค้นก่อนนะจังนั่งเนาะ
ไป
ของแรงนะนั่น
รถอะไรอยู่ไสเนี่ย
ของแดงของแดงนี่นี่ ของแดง
พูดอยู่ไปจัดตรงนั้นของแรงเอาไม่ไหวนะ
โอ้เจมาสองโบก
โอ้ผมลืมเอาเสือกมานำวะ
มีมีมี
แกไปกินกันที่ไหน
เป็นกินเหรอ
ของคนจะไปกินกันที่ไหน
จะกลับเลยนะครับเลย โอ้ยพอว่างๆเจอสองโบกที่อยากไป
แล้วแล้วคันนี้เหรอ
นั่งกินบ้านผมบ่ล่ะ
ที่กลับยากว่า
เฮ้ยอันตราย
มาสันมากินฟังพี่
เออเอาขี่มอเตอร์ไซค์มาที่เราไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เอา ในมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่ไหน
เนี่ยพี่เอารถน้องมา
อ๋อนี่มันกล้องอะไรเนี่ย
กล้อง GoPro อันนี้บันทึกอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยเหรอ
อ่าออก YouTube เลยนะ นี่ทำช่อง YouTube อ่ะ
เก็บไว้ดีๆนะ รุ่นรุ่นรุ่นนี้แรงแข็งนะเนี่ย
อืม
โอ้โห
อ๋อหากินไก่ได้วะ
อ้าวว่าไงครับเป้
ครับผม
นาลุง
มามาจอดจอดจอด
เอาไปโม่มัน ยกรถด้วย
จอด
เดี๋ยวตรงๆกันหน่อย
ไหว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  เออ
เอา
อึ๊บ ขึ้นเวิ้มเหรอ
ตั้งขาตั้งคู่เลยขึ้นไป
อุ๊บ
ตั้งคู่ตั้งเดียว
ตั้งคู่เลย
เดี๋ยวผมต้องเอียงเอียง
เอาแม็กตั้งคู่ไป ก็จะเสมอกัน
ไม่รุ่นไงเหรอ
ครับ
อากาศดีวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษห้องก่อนแม็กเออมันจะมันจะพอดีเลย เอาได้ปะ
หลังมากครับ
เอาไป
เออเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดินนี่
ขยับไปให้อีกหน่อย
เดี๋ยว
เดินเดินหน้าเดินหน้านี่
อึ๊บ
เดินหน้าอีกเดินนี่
เดี๋ยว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 
ตั้งเดียวก็ได้มั้งมันบ่ไกลไหม
ค่านั่นแหละก็ได้มัดดี
เดินหน้าอีกนิดนึงเดินหน้าอีกนิดนึงมันโดนมันโดนนี่นี่
ได้ปะแม็ก
อ่านี่ชนกระจกนะ
อ๋อ
นี่ชนกระจกนะ
เดี๋ยวล็อกคอก่อน
อืมแล้วคอ กุญแจทำดีนะ
ไปใส่นี่แลนวินบ่ โอ้ขยันนะวะรวยเอาเงินไปเก็บไปใส่เนี่ย
โอ้ถามมือนั้นว่ารถไปจากงวดเปียเขาเอาไปแล้วเพิ่นว่า
นี่ แมนกินหลายคนเนี่ย
เขาเอาไปแล้ว
หลายคนอยู่พี่เยอะหลายคนอยู่
สายแข็งนะนะพวกนั้นตึกนั้นน่ะเข้าไปอย่าหลงเลยนะ
ผู้สาวเอาไปว่าไอ้เรื่องไหน
ถ้าหลงไปนี่หลงซอยเลยนะ เลยเนาะต้องกี่ปีแล้วนะวะ
ปีนี้ปีที่แปด
โอ้ยังใหม่อยู่กิ๊กเลยเนาะ
มันก็ได้ที่ ที่ได้จอด
ผมปีหน้าก็เป็นไทยแล้วปีหน้า
โอ้
แล้วเหรอ
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
ปีหน้าหมดแล้วพี่
ลงเลยเนาะ
จะเลยโล่งแล้วจะได้ซื้อบิ๊กไบค์ใหม่ละมุ้ย
เบิดเรื่องนี้โอ้เดี๋ยวมันโล่งแม็กเลย แต่บ่บ่ทันเบิดนี่ข้าวเดียวมาข้าวเดียวมาเห็นหมดมัน
เมื่อยเนาะผ่อนรถนี่เมื่อย
สภาพเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนปล่อยไปละ
ถ้าซื้อ ถ้าซื้อกระบะไปใช้งานผมซื้อมือสองสดดีกว่า
อ่า
เอาไว้ขนลิ้นจี่มาขายอ่ะ
เออคืออยู่
สิได้ลิ้นจี่คักไอ้เก็บบ่เบิด
บ่
แมนไม่ใหญ่ไม่เท่าก็ขึ้นบ่ไหวขึ้นไม่ไหว
อัน
ขนาดมอไซค์ผมขึ้นยังโอ้โหลื่นยิ่งหายเลยทาง
ทางมันไม่ดีเหรอ
โอ้ทางเป็นดินเหนียวอ่ะ
น้องเมียนั่นไป
โอ้แล้วเจอฝนด้วย
ขี่จังได๋แม็ก
ฝนตก ครับ
น้องเมียไปขี่รถจังได๋หมวกกันน็อกบ่ใส่ติ
มอไซค์ ชนท้ายฟอร์จูเนอร์เขา
ขี่ตอนไหน
ซ่อมเสียเงินซ่อมให้เขาหมื่นสองอ่ะ
ที่ไหนชนที่ไหน
ชนแมนฮัตตันพี่รถเขาจอดอยู่ใน เลนเขาดีๆอ่ะรถเขาจอดกินข้าวอยู่
เอาแล้วขี่ไปยังไง
ขี่มันเบาหวานขึ้นตาแล้วมันวูบ
โอ้ดี
มองไม่เห็นทางมันบอกว่าไม่รู้ตัวเลย
อันตรายนะเนาะ
อันตรายครับเบาหวาน
เสียหมื่นสองเลยเหรอ
เสียค่าซ่อมเปลี่ยนสเกิร์ต
หน้าปูดอีกนะหน้าคนน่ะ
หน้าปูน
ปูดบวมอีกแม็กถ่ายวิดีโอถ่ายมาให้ดูดิ
เปลี่ยน สเกิร์ตล่างเปลี่ยน ฝาหลังใหม่
ทะเบียนอะไรรถเขาทะเบียนอะไร
สามชิ้นนะ หนึ่งหกสองหก นี่ดูมัน
โอ้
หน้าบวมหมด
แรงนะนะ
แรงเลย
มันวูบมันเนาะเบาหวานขึ้นตาเนาะ
ใช่ครับ
เขาเขาเป็นโรคเบาหวานเหรอ
โรคเบาหวาน เปลี่ยนสเกิร์ตล่าง
โอ้
สเกิร์ตนี่ก็เจ็ดพันเนาะเจ็ดแปดพัน ไฟอีก แล้วก็ตรง ฝาปิดนะพี่
อ่ะแล้วแล้วแล้วเขาไม่ใช่ประกันเหรอ
นี่รถเรา เขาใช้ประกันเขาแต่ประกันคิดเงินให้เขาคิดเงินเราไง
เออเออเออใช่ใช่
นี่เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ก็บุบประกันมันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วซ่อมมันไม่ซ่อมมันบอก
เขาจะกินข้าวเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วคันจะบอกเนาะ
ประกันแม่งบ่ซ่อมให้แต่ว่าจะเปลี่ยนมาเอาเบิร์ดเลย
โอ้
ตอนแรกผมนึกว่าโอ้บ่ต่ำกว่าสามสี่หมื่นว่าวันนี้
เนาะเขาจะเนอเลยเนาะ
ตอนแรกดีมันเป็นฟอร์จูเนอร์รุ่นเก่าปีศูนย์ห้าถ้าปีใหม่ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นไอตัวระบบไฟฟ้า
มันวูบอ่ะเนาะมันออกกามาเหรอ
ครับเอ้ยไม่ได้ออกกะเข้าเช้านี่แหละไปทำโอวันเสาร์เมื่อวาน
เป็นดนแล้วบ่แม็กเบาหวาน
พวกก็ไปตรวจเจอบางต้นปีนะครับ บางเดือนสองเดือนเนี่ย อืมบ่มีปัญหาหรอกไปนี่ใกล้ๆนิคมบ้านน้องอยู่นิคมไฮเทคเนี่ยอยู่เขตรจนะ
ว่า แล้วก็จะขึ้นรถไปกับวูดเหรอ
ผมว่าจะขี่ออกหน้า
ได้
ให้พี่วุฒิขี่ตามก้น
ได้ได้
อ๋ออยู่รถจะนะเนี่ยเหรอ
ครับ
ตอนแรกทำไมไม่เอารถจอดไอ้บิ๊กซีนั่นก็ไปด้วยกันเนาะ
ขากลับนี่
ขากลับมันก็สิพี่วุฒิก็จะมาส่งผมยังไง
อ้าว
ขากลับพี่วุฒิจะได้เข้านครชัยเก็บรถเลย
แล้วก็นั่งวินมาเอาสะดวกกว่าเออ ไม่ต้องมาส่งย้อนมาเอง
<laughs> เดี๋ยวผมมีอันนั้นอยู่เดี๋ยวส่ง location ไว้ไอ้นำ
ได้ได้ได้
ไอ้ไอ้เบิ่ง location ไปนำ
ง่ายกว่านี่ขี่รถตามกันขี่รถตาม
ไอ้มีไลน์บ่
จริงกัน
มีอยู่
เขามีไลน์กันบ่วะ
ไลน์นั่นเรามีอยู่แต่ว่าบ่บ่มี LINE กันน่ะ เดี๋ยว โทรศัพท์ก็ช้าช้าได้สี่ปีห้าปีแล้วโทรศัพท์
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
บ่อยากเปลี่ยนแหล้ว
เปลี่ยนของเก่าๆที่ให้เบิดทั้งเมียทั้งหยังที่ให้เบิด เปลี่ยนให้ใหม่ เขาไปอยู่ทางใดหลายเดี๋ยวนี้
จักหัวมันแหล้ว
ตอนป้ากันน่ะมันยังอยู่ปั๊มอยู่บ่เฮ็ดงานอยู่ปั๊มอยู่บ่เอ้า
เออ
ไปทักมาหาผมหน่อย
ครับ ไปยัง หัวหน้าแม่นว่าแม็กไม่เข้ามาเหรอเพิ่นว่าแม่นว่าเออหัวหน้าแม่น ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่
ผมหาบ้านมันก่อนอยู่แถวนี้ล่ะ โทรหามันก่อน จะว่าไหนอยู่ในซอยนั่น ไอ้มาทางไหนก็บ่เห็นกัน
บ่ได้มาทางนั้นแหล้วมามันมาตามจี
มีทางลัดบ่
พี เอส บ่มาตาม จี พี เอส ก็มาทางบางน้อยครับ <laughs> ตรงมาพี้แหล้วเขาเลี้ยวขวาเอาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ไอ้ได้ผ่านไฮเทคบ่
บ่
โอ้สมพอบ่เห็นกันจักเทื่อผมว่าไอ้วุฒิไปไสวะคือจังขี่สาวะน่ะหมอผมยืนถ่าเป็นครึ่งชั่วโมง ผมก็ยืนถ่าอยู่หน้าไฮเทคอะ นึกว่าสิมาทางไพศาลนะผมเข้าทางไพศาลนี่
บ่
เดี๋ยว
มาตาม จี พี เอส บอกก็ไปก็ไปหั้นแหล้ว
อ๋อแสดงว่ามันของไอ้มันให้กลับรถก่อนบ่ กลับไอ้ไปกลับรถอยู่ไสหรือไอ้มาทาง
มาทางสระบุรีตรงมาพี้แหล้ว
สระโอ้สระบุรีได้บ่
เออมาพี้แหล้ว
อันไหนมันไกลกว่ากันหรอวะ
บ่รู้แหล้ว ออกจากพู้นมาพี้มันสามสิบโลสามสิบสามโล
สูสีซ้ำกัน
มันบอกให้มาพี้ก็มาแหล้ว
ออกมารอหน้าบ้านพี่หน่อยพี่ไม่เห็นบ้านเราอ่ะ
เอาเหรอ
อ่าแต่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
อยู่ข้าง ผมเห็นวนมาแล้วป่ะ
เออพี่วนมาแล้วแต่รถกระบะนี่เหรอ
ใช่ไหม ใช่
เออวนมาแล้ว
ก่อนแล้วใช่ไหมแต่ว่าตรงเข้าไปข้างใน ผมไม่ทิ้งขยะเหมือนจะใช่ปะวะแต่
นี่หลังนี้บ่
ใช่หลังนี้
ก็มาซื้อไก่แท้บ้านนะ ไกลอยู่นะ
ไกลเลย
ทำไมมาซื้อไก่อ่ะ
ว่าจำเป็นอะ
โอ้ แต่บ้านแฟนเราอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงเข้าไป
ตั้งใจซื้อใกล้บ้านแฟนว่างั้น เอาลงเลยบ่ เราเขียนมาเอา
แล้วแต่แม็กสะดวกไปทางใด
รีจอดนี่บ่จอดนี้ได้ไหม
ได้จอดตรงนั้นก็ได้หน้าบ้านที่
ขี่มานี่เลยก็ได้
อ๋อจอดนั่นก็ได้
จอดนี่ก็ได้นี่หน้าบ้าน
ขี่มานี่
เนี่ยจอดนี่ก็ได้ชิดนี่เลย
ไปกินอะไรมา
นี่ไงบ้านเดี๋ยว
บ้านใคร
บ้านเอ่อพวกพวกกันพี่
ทำอะไรอ่ะ
ๆกินวันเกิดงั้นเล่นเล่นเฉยๆไม่กินบ้านอีกบ้านนึงบ้านพี่เขาอยู่
เอาไปกินที่ไหน มีที่จอดเปล่า
นะ
มีที่จอดเวฟพี่ไหม
นี่ไงข้างๆนี่
เดี๋ยวต้องทยอยซื้ออะไรก่อน อันดับแรกฟิตเครื่องให้พี่ก่อน เอาเครื่องติดระบบไฟ
ที่นี่เลย
ประตู จอดรถยนต์ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
ปิกอัพได้เหรอ
ได้อยู่
เต็มตึ๊ดเลยดิ
ได้แต่ว่าหน้า ไอ้นี่หน่อย ได้ได้ได้ ผมว่าอยู่เห็นอยู่ พี่รถไป พี่เขาน่าจะถึงก่อนได้สักพักนึงแหละ
พี่มาถึงก่อนพี่อีก
เหรอ
แกไป พี่รออยู่หน้านิคมไฮเทคแต่แกไปทางสระบุรี
อ๋อ
จี พี เอส มันพาไปสระบุรี
อัน อันนู้นจะใกล้กว่าถ้ามาจากนู้นอะใกล้กว่า
จากบ้านพี่ สระบุรีใช่ไหม
ใช่
ว่าอย่าง
เส้นนู้นจะใกล้กว่า
ไปยืนรอพี่วุฒิอยู่
เส้น
หน้าปั๊มบางจาก
ถ้าพี่มาเส้นเนี้ย
ทำไมไม่เห็นรถผ่านผ่านมา
พี่มาเส้นเนี้ยจะจะไกลแต่ถ้าถ้าผมจะไปบ้านพี่ผมไปเส้นนี้
โอ้โลยังดีอยู่โยโกตั้งแต่สมัยพี่ ยุคเก้าศูนย์น่ะ
มีมีที่ขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวขึ้นซี่ใหม่พอเอาโลเดิม
ไอ้ตัวไอ้ตัวไม่รับนี่ไง
ยังไม่โทรหามันเลย
กินนู่นสักพักหนึ่งก่อนก็ได้
เดี๋ยวพี่พี่ล็อกคอไว้ ไม่เอา พี่ไป รับน้องที่โรงพยาบาลอีก มันยังไม่ออกใช่ เมื่อเช้านี้ที่ไม่ได้มาตอนเช้าคือ ไปส่งมันโรงพยาบาลไงตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย
เป็นอะไรเยอะไหมเนี่ย
หน้าบวมเลยที่พี่ส่งให้ดูอ่ะไอ้วดไขกุญแจนะครับ
เออ
ล็อกข้อไว้ นะ
เรามาเพิ่งจับนี่
เราต้องเอาชก เอาท้ายลงก่อน โอเค
โอเค เฮ้ยอะไร
ยังวะน็อต
น็อต
โอ้เบรกต้องไล่ใหม่เบรกไม่มีน้ำมันละ
นี่แล้ว ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ก่อนใช่ไหม
เข้าในเลยไหม
เอาไว้นี่เดี๋ยวผมเอาเข้าเอง
อ่า กุญแจมีดอกเดียวนะ
เออ
เดี๋ยวพี่อย่าไปปั๊มอยู่ เปิดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เอาไปปั๊มก่อน
เออเออ
ยังดีนะเล่มแกหาไม่เจอแต่มีเอกสารถ่ายไว้อยู่
โอ้
หน้าเล่ม
ยังดีอยู่เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนเฟรมใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยกาบเกือบไฟ
เฮ้ย
มีร้านขายน้ำไหม
นี่อยู่ข้างหน้า
ซื้อน้ำมากินกันหน่อยเอาตังค์ให้เลย มี มีเบียร์วุ้นไหม เบียร์คนละขวดสองขวดกัน
เพราะว่าถ้าถ้าคิดได้ก็ ให้ต้องขยับเพราะว่าบ้าน
อืม
นี่กับกัน
ไม่ถ้ารถยนต์สวนจะออกได้ไหมเนี่ย
หรือว่าจะจอดตรงนู้นก็ได้
ไปจอดที่เดิมก็ได้นะครับ
ครับหน้าหน้าหน้าบ้านหลังนั้นอ่ะหน้าบ้านเลย
เอาเบียร์มากินเย็นๆกัน
เอาเบียร์อะไรกัน
ไอ้วุฒิกินเบียร์สั่งเบียร์สิงห์ครับเบียร์ลิโอ สิงห์เนาะ
สิง
เอาสิงห์ สิงห์มาสามสี่สี่ขวด พอป่าวะ
พอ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 ไม่เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวผมเปิด
เออเดี๋ยว ต้องเลี้ยงช่างอ่ะเดี๋ยวช่างไม่ทำรถให้
เปิดเข้านั่งข้างในได้เลย
ไอ้หมวกกันน็อกก็ตกแตก
เออปีกอะปีกห้อยเลย
แม่อยู่ไหมเนี่ย
ให้อยู่ข้างบน
น้องอ่ะ
น้องอยู่ข้างบนเปิดเลยน้อง
อันนี้เป็น คลิปก่อนเราจะมา คลิป before นะครับ เดี๋ยวรอชม after เสร็จ แล้วมันจะใหม่เราจะเอี่ยมขนาดไหน ดูสภาพ แต่ก็คิดถึงมันตลอดนะครับรถคันนี้เป็นรถคันแรกของผม รถคันแรกของผมเลยสมัยเรียนอยู่ นารีนุกูลครับตอนอยู่มสามตาออกไปออกกับตา ตาออกให้ มันยังเป็นชื่อตาอยู่เลย ตามี แต่ตาเราจากเราไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าผมจะทำให้มันกลับคืนมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะทำให้มันดีที่สุดอะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยคันเกียร์คันเกียร์ ไว้พบกันครับ after เร็วๆนี้ โอ้ เอาจะถ่ายซะหน่อย จบแล้วเหรอ โอ้เก็บเก็บยังโอ้เดี๋ยวพี่ต้องทักอีก <laughs> ฉีดรองพื้นครับฉีดรองพื้น อันนี้แฮนด์ นี่สวิงอาร์ม นี่ถังน้ำมัน นี่ช่างตัว
โอ้ตายแล้ว
นี่ช่างโอ
เด็กมีแล้ว
โอช่างโอช่างตัวพกปืนด้วย
มีปืนด้วย วางไว้หน้าบ้านเนี่ย
ลืมเก็บหลักฐานนะ
ช่างโอจัดให้
เอาแบบลายพรางไหม
เอาเอาสีเขียวด้วยใช่ไหมเขียวกับสีน้ำตาล
โคมลายพราง
วันนี้ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์